โอเคครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้มาตีกิวนะครับผมก็ รีแล้วเนาะสำหรับตีกิว นะครับ ก็วันนี้มัน รอบนี้มันเป็นมนุษย์เนาะเราก็ มาตีกันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะตีผ่านระดับไหนเนาะไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่งก็เราได้เบียคุยะมาด้วยนะ ก็ เอามาตีกิวได้ นี่นะครับ ก็สังหารมนุษย์ ของก็ใส่ประมาณนี้น่าจะได้นะ เพราะว่าเราไม่มีเป็ด <laughs> ไม่มีเป็ดทองนะ ถ้ามีเป็ดทองก็จะดีกว่านี้ เฮ้ย เอานี่ใส่ นี่ อ๋อ มันใส่แล้วนี่หว่า ประมาณนี้ อันนี้น่าจะได้นะครับ แล้วก็ลิงก์ดูลิงก์สิ เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวดูก่อนว่าเผื่อเราจะมี ลิงก์2ออฟอะไรอย่างงี้ เอาใหม่เอาใหม่ หาใหม่ ลิงก์จะเป็นลด cooldown ถ้าเกิดมันมีพ่วงมาความเสียหายนี่ แบบนี้ก็โอเคนะ รุนแรงจัด แล้วมีก็จะเพิ่มขึ้นนะ มีอะไรไหม นี่ อ่ะ ประมาณนี้น่าจะได้เลย นะครับ ก็เดี๋ยว save ไว้หน่อย ไม่ได้ save คือปกติผมไม่ค่อยได้ตีกิวนะ <laughs> ไม่ค่อยได้ตีกิวก็เลยแบบ ไม่ได้แบบไปอยู่กิวแบบโหดๆด้วย นานๆจะมาตี วันนี้ผม ขี้เกียจ อ่ะนะครับ ก็มาดูมีตัว boost อะไรปะ หาตัว boost หน่อย มีไหมเนี่ย แล้วต้องเป็นตัวตีระยะไกลด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้กฎมันคือมันบล็อกตัวละครตี ระยะใกล้นะครับ ก็ตัวไกล สังหารมนุษย์ อยู่ไหน อันนี้เนาะ ที่ตรงเลยเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับ เอ้ย เรามีตัว boost นี่ตัวนี้ตัว boost ปะ boost ไหม หาตัว boost ก่อน นี่ไง เฮ้ย แต่ตัวนี้มันไม่ได้ boost ด้วย มัน debuff ศัตรูนะ เดี๋ยวเขาไปหาตัว boost ดีๆ จัดมาก่อนนะ ก็จะเป็น ใครวะตัวนี้ จำชื่อไม่ได้ เฮ้ย ตัวนี้มันตัว boost นี่ไง skill 2มันคือใครครับ ผมจำชื่อไม่ได้นะ เป็นหน่วยศูนย์แหละเรารู้ว่าเป็นหน่วยศูนย์ตัวนี้เน้นในการตีปกติเนาะ ก็ปกติจะใส่เป็นเจ้าหมาทองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครมีพวกเป็ดหมาหรือกระต่ายพวกเนี้ย ใครเก็บไว้คือคุ้มจัดอ่ะเพราะว่ามันทำเป็นดาวแดงมันลดข้อด้อยไป โคตรดีตอนเนี้ย คือบางทีผมก็ไม่รู้ว่าผมย่อยไปเปล่าขายไปเปล่า <laughs> ล่ะ มีดาบนะครับเอาดาบมาใส่ได้ แล้วก็ มีอะไรอีกไหมเราเอานี่ดีกว่าเนาะ เอาเพิ่ม killer ไปไหม killer มนุษย์ มีไหมผมว่าผมทำไว้เปล่า หาก่อน หรือว่าเราไม่มีนะผมว่าผมไม่มีเปล่า ไม่มีว่ะ ไม่มีหรือไม่ได้ทำเนี่ยแหละ <laughs> ถ้าดูข้างล่างอาจจะเห็นว่าได้ทำหรือเปล่า อาจจะต้องใช้ในเรื่องของ อันอื่นไปก่อนอ่ะ อันนี้ก็ได้นะครับยาล่อฮอลโล นะหรือว่าจะเป็นค่าความเสียหายไอ้นี่ก็ได้เนาะ แต่ไม่อยากเอาอยากเอาเป็น killer ถ้ามีนะ แสดงว่าผมไม่มีเนาะเนี่ยเพราะว่าข้างล่างมันไม่ได้มีเลยว่า เอาประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลิงก์ก็จะเป็น ไม่ได้มี save อะไรไหมผมไม่ได้ save เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ตี เล่นสังหารมนุษย์นะ ก็เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนี้เราจะมาหาโซ่หรือว่าลิงก์เป็นโจมตีปกติกัน บึมบับมีใครบ้างมี2ลิงก์หรือเปล่า มาถ้ามี2ลิงก์ก็ดี เขาเรียกว่าไม่ใช่2ลิงก์เขาเรียกว่า2ออฟ อันนี้ไหมลดความเสียหายด้วย ก็ เผื่อมันต้องไปบวกไงมันตัวตีใกล้ใช่ไหมล่ะ แล้วความเสียหายก็น่าจะโอเคกว่า เพราะมันตัวตีไกลด้วยเนาะ โอเคประมาณนี้แหละอันนี้ไม่ต้องแสงมั้ง เอาแต่อันเดียวพอ นะครับก็เราเหลือไออันนี้เป็น damage ไปเลยง่ายๆก็จะเป็นนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวละคร <laughs> ตัวนี้มันโหดว่ะ ตัวละครจากอันเนี้ยเนาะ Burn the Witch นั่นเองนะครับก็ตัวนี้เป็นสาย skill ใส่เป็ดไป คุ้มๆแล้วก็เป็น killer มนุษย์ด้วยเนาะแต่ว่าไม่ได้ killer มนุษย์ plus นั่นเองนะ แต่ก็เล่นได้ตัวนี้5/5นะ คิดว่าน่าจะเล่นได้ง่ายขึ้น นะครับ เรามาดูของเฉพาะหน่อยดีเพราะเขาอยู่รายสังกัด เรามีหรือเปล่า ของเฉพาะอะไรสังกัดถ้ามีก็จะ damage ได้เพิ่มขึ้นอะ หรือว่าเราไม่มีนะ มีไหมเอ่ย ไม่น่ามีนะเนี่ยไม่มีอ่ะ ปกติมันจะมีของแบบ เฉพาะรายสังกัด ไม่แน่ใจว่าใช่นั้นหรือเปล่าที่คิดนะในใจ ไม่มีอ่ะ แต่จะต้องใช้อะไรประมาณพวกนี้ไปก่อนแหละ นะครับไม่รู้ว่า damage จะขนาดไหนนะ นี่แต่มีอันเนี้ย มันจะมีชิ้นหนึ่งอะที่เป็นเฉพาะ น่าจะเป็นไอ้นั่นอะไอ้ที่คล้ายๆ บอกไม่ถูก นะครับ อันนี้ความเสียหายถ้าโจมตีแรง อันนี้เราเอาไปบวกผู้สังหารไง ประมาณนี้ก็ได้นะครับปกติมันจะมีอันนี้ไงเดี๋ยวให้ดู ที่ผมหมายถึงนะ มันจะมีในเรื่องของนี่ลูกบอลนี่ ลูกบอลมาลิเนี่ย ผมไม่มีไงถ้ามี damage ผม บึ้มบัมนี่ ไปนะครับแล้วก็ลิงก์ ลิงก์ใส่เป็นรถ cool time เนาะ ผมมี save ไว้บ้างป่ะรถ cool time นี่ป่ะ อ่ะ อันนี้ได้นะ แล้วผมขอเปลี่ยนแล้วกันไม่อยากได้ พ่ออิจิโกะอยากได้เป็นรถ cooldown สักหน่อยนะครับไม่แต่เลเวลลิงก์ผมแค่10เองเหรอตัวนี้ แล้วผมต้องไป up ก่อนไหมมันจะได้แบบ damage ดูเวอร์วังหน่อย <laughs> damage จะได้ดีๆหน่อย มีออฟลองที่ เพิ่มของดีกว่านี้ไหม ไม่มีผมเอาลด cooldown แล้วกันอันนี้มันจะเป็น เพิ่มนี่ไง เพิ่ม boost อยากได้ลด cool time ไม่ใช่หรอกมันจะได้รี skill ไวๆ อ่ะ เดี๋ยวผมไปนี่แล้วกันขอไปทำเป็นเลเวล20เนาะมันจะได้ อบิเพิ่มอบิน้ำหอม นะครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนนะ นี่ไง โอเค ก็ เลือดเต็มแล้วกัน แน่นอนก็ต้องใช้เลือดเต็ม ใช้ SP ตัวนี้เน้น SP เนาะแล้วก็อันที่2เป็น เลือดเต็ม เพราะตัวตีระยะไกลไม่น่าจะโดน damage ง่ายนะ แล้วก็ตรงนี้ ผมรีนะ ขอรีหน่อยแต้มไม่ค่อยมีด้วยอ่ะ ถ้าได้ค่า SP ก็ดีอ่ะ<laughs> damage เพิ่มขึ้น SP 3ดาวไหม มาไหม เฮ้ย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 ATK เหรอเอาไงดีอ่ะมันไม่ได้ใช้ ATK เท่าไหร่ดิ เอาไปก่อนแล้วกัน ATK ผมได้อีกประมาณ2ครั้งนะ แต้มเบิกนี่ก็น้อยด้วย แย่เลย SP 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 เฮ้ยโอ้โหจะถ้า SP เมื่อกี้3ดาวนะข้างบน ครั้งสุดท้าย เพราะว่าแต้มเราหมดแล้ว เสียดายว่ะเมื่อกี้มันลงมาเมื่อกี้ SP 3ดาวเห็นนะเห็นแบบข้างบน SP เปล่า ลุ้น เอ้ยเอ้ย เลือดเน้นๆช่างมันช่างมันนะครับประมาณนี้ไปก่อน โอเคอย่างน้อยเราก็ น่าจะ damage ตึงๆ ไปครับผมมาลอง อันนี้คือแบบอันนี้กิวผมสร้างเองนะแบบผมไม่อยากไปอยู่กิวคนอื่นเพราะว่า บางกิวเขาเน้นตีกิวแบบ หนักๆอ่ะประจำ ผมอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้สบายไม่ต้องไปห่วงว่าใครจะเตะ <laughs> อ่ะลุยนะครับผมอันนี้มาที่ normal ก่อน normal ชิวๆชิวๆไป อันนี้ผมกดออโต้ไว้หรือเปล่าไม่รู้อะ ใส่แล้วนะเบียวคุยะ สบายแป๊บเดียวนะเพราะว่า ง่าย จะไปยากตรงระดับพวกไอเนี้ยเนาะ สูงในโมในเม let's go ใครไม่มีกิวก็เข้ากิวผมได้นะ ผมเปิด auto ไว้แหละแบบชิวๆถ้าไม่ได้เน้นอันดับอะไรมากนะ ไปนะครับไป hard
始めましょう。
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมลืมเปลี่ยน <laughs> ผมลืมเปลี่ยนเอาทีมที่ตั้งไว้ที่แล้วนะ อ่ะก็เป็นตรงไหนวะลืมไม่ในตรงนี้ไป ทีมเราค่อนข้างครบเครื่องนะครับ <laughs> เจอท่านเบียร์หน่อยเป็นไงเล่าไอ้น้อง โดน damage ด้วยเมื่อกี้ไม่รู้โดนตัวอะไรไอ้นี่ปะไอ้โคกะหรือโคกะปะ โอเค แต่กิวจริงมันก็สำคัญนะเพราะว่ามันก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่เราจะได้ทรัพยากรแล้วก็ เฮดในการเปิดกาชานะถ้าใครจบได้ทุกอาทิตย์เงี้ย very hard และก็ เริ่ม จะยากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ <laughs> แต่ที่ยากสุดก็น่าจะเป็นในเมใช่ป่ะในเมป่ะ เจอกันหน่อยไหมเล่า EX EX ผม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 จะไม่โดน skill ultimate แม่ง <laughs> ไม่รู้เหนือรู้ใต้ โอเค จบได้อยู่ อ้าว เหลือ โหมดที่ ตึงที่สุด และ ก็จะเป็นเนี่ยว่ามันจะได้เพชรใช่ปะได้ของ ไม่รู้ว่าจะตีจบได้แค่ไหนนะ <laughs> ไอ้นี้มันไอตัวนี้ก็บูทได้เนาะ แค่ killer ไม่ตรงประมาณนั้น เอาล่ะท่านผู้ชม Let's go ผมไม่ค่อยชอบไอ้ที่แบบเป็นสีนี้นะน้ำแข็งมันมองยากว่ะมองศัตรูยาก เรามีเกาะก็เลยแบบไม่ค่อยกลัวอะไรเท่าไหร่ ไม่รู้อัด damage อย่างเดียวผมอะ <laughs> จบได้หรือเปล่าไม่รู้อะ เฮ้ยตัวนี้มันพิษป่าวะเพราะว่าเพื่อนเราตีเข้าทีหนึ่ง อาจจะจบได้วะ โอเคเฮ้ยจบได้ ตัวเรามันโหดไง <laughs> ถ้าจะพูดว่าเขาเรียกไง challenge ของเกมนี้สุดท้ายเลยก็คือตีกิวก็ไม่น่าจะผิดแปลกตีกิวกับไต่หอนะ เพราะว่ามันเดือดอยู่นะระดับ Nightmare ถ้าเกิดใครไม่มีตัวใหม่ๆแล้วก็ของตึงๆโอเคนะครับก็จบได้นะ เรามีตัวใหม่ด้วยไงนะครับอาบิมันดีนะ รับไป35 ประมาณนี้นะครับตีกิวเนาะก็อาจจะมีตัวอื่นที่มาทดแทนได้แต่ว่าก็ต้องเน้นในเรื่องถ้าเกิดตัวแบบไม่ใช่ตัวใหม่ๆแบบ RBDD ก็ต้องไปเน้นพวก ที่เบิกเนตรเยอะๆนะสัก3ช่องขึ้นไป3ช่อง2ช่องอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองไปดูนะว่ามีตัวไหนแทงได้บ้างนะอาทิตย์นี้มันเป็นนี่ไงมนุษย์ไง ถ้าเรามีตัวละครที่สังหาร killer สังหารมนุษย์หรือว่า killer สังหารมนุษย์บวก ก็จะเล่นง่ายตอนนี้ ผมมีแค่นี้นะจริงๆ เนี่ยที่เป็นสังหารมนุษย์เนี่ย ทั้งหมดเลยมีแค่นี้จริงๆนะครับไว้ตีกิว ก็ถือว่าครบเครื่องในระยะไกลเนาะ สำหรับระยะไกลนะแต่ดูระยะใกล้นี้ผม <laughs> มีอะไรบ้างวะ ระยะใกล้มีประมาณนี้ โอ้โห ยังไงก็หนักใจอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดตีระยะใกล้ในเฟสต่อไป <laughs> โอเคแต่ว่ามี นี่น่าจะเล่นได้นะครับ จำชื่อไม่ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ ตีกิลนะครับระยะไกลนะครับสังกัด ของมนุษย์นะครับที่เราไปเจอนะก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ดูสนุกนะครับสนุกไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ